สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้คุยกันกับเจออนเมืองเลยครับผม เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นคือได้ฝันไวแท้แต่ว่าเพิ่นฝันก็อยากให้เอามาเว้ามา อัน สู่ เอฟ ซี ฟังเพิ่นว่าความฝันหรือความ ไอ ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับมื้อนี้บ่าวหน่องก็มาก่อไฟให้ปู่ครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วก็มาก่อไฟให้ปู่ให้ปู่เพิ่นได้ผิงไฟนะครับเนาะเพราะว่าปู่เราก็ มักเฮ็ดวาวมักนั่งผิงไฟแล้วก็ ปู่เพิ่น อัน มีวิชากสิณไฟเนาะครับเนาะ เจออนเมืองเลยครับงวดที่แล้ว เพิ่นก็ได้โชคอยู่เพื่อนบาทเพิ่นก็ได้อยู่เรื่อยๆแต่ว่า น้อยครั้งที่เพิ่นจะได้บอกบ่าวหน่องแต่ว่าเพิ่นบอกบ่าวหน่องส่วนมากบ่าวหน่องก็บ่ได้เอามาลงคลิปนะครับเนาะ มามื้อนี้ครับเพิ่นฝัน เพิ่นก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นปู่ วังวันวังวันที่ผ่านมานั่นเพิ่นบ่ฮู้อีหยังเกิดอีหยังขึ้นได้เพิ่นว่า อันเจแต่งขันหาไหมบ่าวหน่อง เจแต่งขันหาอันไหว้ปู่ คือจังไดดอกจังแต่งขันหาขึ้นมาไหว้ปู่ ก็เอาเหรียญปู่ใส่ในขันหาแล้วก็ตะกรุดหนุนดวง พอบัดนี้ เพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเพิ่นก็นอนปกติตกค่ำมาแลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอิหยังแล้วเพิ่นก็เข้านอนปกติเบิ่งเลขเบิ่งหยังแล้วเนาะ พอบัดนี้เพิ่นก็มาฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นปู่นั่งอยู่กระท่อมเพิ่นว่า นั่งอยู่กระท่อม ปู่นั่งลักษณะ นั่งสั้นเข่าเพิ่นว่า นั่งสั้นเข่า กำลังนับเงินอยู่นะนั่งสั้นเข่ากำลังนับเงินอยู่ แต่ว่าปู่ก็บ่ได้เอาเงินให้เด้เพิ่นว่านะปู่ก็บ่ได้เอาเงินให้ เพราะบัดนี้เพิ่นก็เลยเข้าไปไหว้ปู่ เพิ่นก็เงียบเข้าไปไกลๆแล้วเพิ่นก็ไหว้ปู่บัดนี้ปู่ก็เลยถามเพิ่น มาหยังล่ะเพิ่นว่า โอ้ย อันผู้ขามาไหว้ปู่เพิ่นว่าซี่นะเพิ่นก็เว้าแบบแบบลักษณะว่า เดี๋ยวได้ล่ะเพิ่นก็ถามบ่เคยไหว้บ่เพิ่นว่า บ่เคยไหว้บ่จังมาเพิ่นว่า ก็ว่าบ่เคยเพิ่นว่าซี่นะบ่เคยไหว้ปู่แต่ก็อยากแต่คันได้เห็นปู่ก็ ถือว่าชีวิตนี้ ก็คงจะโชคดีแล้วล่ะเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ เพิ่นก็ถามปู่ปู่เฮ็ดหยัง โอ้ย อันกำลังสิเผากิเลสเพิ่นว่าจังซี่นะ อิหยังอิหยังปู่เผากิเลส ก็นี่เด้เงินเพิ่นว่า เงินนี่มันเป็นกิเลสตัวเพิ่นว่า อันปู่นี่บ่ได้ใช้หยังดอกมันเป็นกิเลสแต่ว่าพวกเจ้านั่น ต้องกินต้องใช้เพิ่นว่าจังซี่นะ พวกเจ้าต้องกินต้องใช้แล้วปู่เฮ็ดจังได ปู่ก็สิโยนใส่ไฟแหล้วเผาถิ่มเลยว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่นะ พอเว้าแล้วปึ๊บเพิ่นก็กำเงินปึกบักใหญ่นึง โยนลงใส่กองไฟ เพิ่นว่าสินะ แล้วนี่ ไฟก็ลุกขึ้นเพิ่นว่าอุ่นบ่ล่ะเพิ่นว่า เศร้าหนาวแล้วยังเพิ่นว่าสินะ เอาปู่เป็นหยังปู่คืออัน ถิ่มเงินใส่กองไฟเพิ่นว่าสิโอ้ยมันเป็นกิเลสสำหรับปู่เพิ่นว่าสิเอาละปู่คือบ่ แจกลูกหลานไป สิแจกมันเฮ็ดหยังล่ะ เงินมันก็มีอยู่นำมันอยู่เพิ่นว่าสินะ เงินก็มีอยู่นำหมู่เจ้าอยู่เพิ่นว่าสิ เพราะวันนี้เว้าแล้วปึ๊บ เจ้าก็เบิ่งแต่ในมือเจ้าน่ะ เลขมันอยู่ไอ้ ไอ้เงินมันอยู่ในมือเจ้าเพิ่นว่าสินะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยยกเจออนเพิ่นก็เลยยกมือซ้ายเพิ่นขึ้นมา เพิ่นก็เลยมาเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นว่าแต่สิมีเงินอยู่ในหั้น แต่ว่าบ่แม่น มันเป็นเลขเพิ่นว่ามันเป็นเลขที่เขียนที่เขียนลงในมือเพิ่นว่าสินะ เพิ่นว่าโอ้ยเห็นเห็นตัวเลขแล้วขนลุกเด้บ่าวหนองเพิ่นว่า ตอนแรกว่าแนวปู่เพิ่นว่าเงินเงินก็อยู่ในมือมึงเจ้ากำไว้อยู่ในมือก็นึกแต่ว่ากำเป็นเงินแต่ที่ไหนได้กำเป็นตัวเลข เพิ่นว่าในฝันน่ะกำเป็นตัวเลขเราก็เบิ่งเลข ปู่มันแม่นบ่ล่ะ บ่ฮู้แล้วเพิ่นว่า อยากได้ก็กำเอาติล่ะเพิ่นว่าจังซี่ ปู่แล้วว่าอยากได้ก็กำเอาเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหนองก็ได้ถามเพิ่นว่าจำตัวเลขได้บ่ที่อยู่ในที่อยู่ในมือ เพิ่นว่าจำได้เพิ่นว่าจังซี่นะ ตัวเลขที่ขึ้นอยู่ในมือนะครับ เจออนเมืองเลยนะครับ คนหนึ่งที่ฝันเห็นปู่นี่ถ้าจำได้นี่ประมาณเทื่อที่สองบ่สองกับสามเทื่อนี่ครับ เลขที่ขึ้นในมือเจออนคือหกสามหก หกสามหก แล้วว่าเลขมันแปลกๆบ่าวหนองเพิ่นว่า มันสิเป็นจังไดหนอแต่ว่าถือบ่ถืออย่าว่ากันเด้อแต่ว่า สิลองซื้อเลขรายวันเบิ่งสิลองซื้อเลขรายวันสิลองซื้อเลขอัน ทั่วไปเบิ่งเพิ่นว่าซี่นะกว่าสิฮอดวันที่สิบหกก็คงจะ ถ้าเลขออกชุดนี้ก็คงจะได้หลายตังค์อยู่เพิ่นว่า ก็สิซื้อไปเรื่อยๆล่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าแตกสองตัวนำเด้อเพิ่นว่า สองตัวก็บ่มีบ่หลายได้มันก็มีหกหกกับสามหกหกสามแค่นั้น สามหกสามครับเลขที่เพิ่นกำไว้ในมือเพิ่นบ่ฮู้สำดอกว่าเพิ่นกำเลขไว้ในมือปู่บอกว่า เจ้ากำเงินไว้ในมือว่าซั่น เพิ่นแบมือออกมาแต่ว่า มันบ่แม่นเลขเออมันบ่แม่นเงินมันเป็นเลขที่อยู่ในมือ สามเอ้ยหกสามหกเพิ่นว่าหกสามหก อ่ะ เพิ่นว่าแต่สิว่าจังได๋ล่ะแสดงว่าปู่ให้ตัวนี้ล่ะว่าซั่น ก็ลองมันครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับเจออนเมืองเลย เดี๋ยวเพิ่นได้เลขวิ่ง เดี๋ยวบ่าวหนองเสียมาเว้าสู่ฟังนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขเลขวิ่งเพื่อนบ้าน เลขวิ่งรายวันหรือว่าเลขวิ่งอัน หวยใหญ่ เพิ่นก็ให้บ่าวหนองมาสู่งวดล่ะครับแต่ว่าบ่าวหนองอัน เพิ่นให้มาน่ะ ถ้าเลขใหญ่เพิ่นให้มาเพิ่นสิให้มาประมาณช่วงเที่ยง เที่ยงของวัน ที่เลขออกมันก็เลยกลายเป็นว่า อันบอกบ่ได้อิหยังประมาณนี้ แต่คันเพิ่นฝันแนวนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิอัดเพื่อนบ้านเพิ่นว่าเพิ่นสิอัดเพื่อนบ้านวันศุกร์เพิ่นว่าจังซี่นะเพิ่นบอกบ่าวหน่อง แต่ถ้าผู้ใดมักก็ซื้อเอาเด้อคันผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องตามเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าโตเพิ่นเองน่ะฝันแบบนี้เพิ่นมักจะมีโชคฝันเห็นปู่นี่ก็ถือว่ามีโชคแล้วล่ะยิ่งมาเห็นตัวเลขอีกในมือบ่าวหน่องก็เลยเอะใจไปอีกตัวนึงอย่าลืมหาเด้อเพราะว่ามันอยู่ในมือเพิ่นก็ว่าเออเดี๋ยวสิซื้อติดไว้อยู่อย่าลืมเพราะว่ามันอยู่ในมือกำไว้ในมือมือก็คือหาเลขมันหกสามหกบ่าวหน่องว่าเอาหาใส่แน่เป็นห้าหกสามหกก็ได้เพิ่นว่าบ่าวหน่องบอกเพิ่นนะเพิ่นบ่าวหน่องแนะนำเพิ่นว่าเออแม่นบ่าวหน่องเจก็ลืมคือกันตัวละว่าซั่นเพิ่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่ทักท้วงว่าซั่น <laughs> เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขเจออนเมืองเลยครับงวดวันที่สิบหกธันวาหกแปดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางมักบ่มักอะขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับผู้ใดอยากได้เขาปูผู้ใดอยากได้ตะกรุดนุ่นดวงผู้ใดอยากได้อันพระเครื่องของหลวงปู่ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องได้นะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็แอดไลน์มามักสิเอาบ่เอาสิบูชาหรือบ่บูชากะบ่ได้ว่ากันครับขอแต่ว่าให้มาพูดคุยกันเบิ่งก่อนเพื่อถือใจเพื่อปู่เพิ่นดลบันดาลให้อันอย่างอ่ะเพื่อปู่เพิ่นดลบันดาลให้เฮาอยากบูชาหลายคนกะบางคนก็ถามมาว่าเอ้าบ่าวหน่องคือบ่มีคนฝันเห็นปู่เกี่ยวกับตะกรุดเนี่ยบ่บ่เกี่ยวกับเหรียญปู่บ่หลายโพดครับหลายโพดแต่ว่าหังบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟังซื่อๆหลายแห้งแห้งเป็นตะกรุดเรื่องค้าขายนี่หรือว่ามีการมีงานจังซี่โชคลาภก็มีแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาเว้าสู่ฟังแค่นั้นก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวบ่าวหน่องสิคัดเอาคลิปม่วนๆคลิปดีๆมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงก็ขอทุกคนจงโชคดีครับเจออนเมืองเลยครับหกสามหกครับตัวเดียวเม็ดเดียวกำเลขไว้ในมือก็ขอทุกคนโชคดีสิบหกธันวาคมหกแปดสวัสดีครับ